มาถึงช่วงบอกรักขับขี่ปลอดภัยด้วยทุนคนไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสำนึก สวัสดีค่ะคุณวินัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องแตงน้องเตย
คุณผู้ชมคะ ในปัจจุบันนี้เรามักพบเห็นรถมีการแก้ไข ดัดแปลง เพิ่มเติม หรือเปลี่ยนแปลงเครื่องอุปกรณ์หรือส่วนควบของรถ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ โดยเฉพาะหลอดโคมไฟที่สร้างความรำคาญตาแก่ผู้พบเห็นค่ะ
ใช่ค่ะ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุกับผู้ขับขี่รายอื่นได้นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้กรมการขนส่งทางบกมีมาตรการกำกับดูแลอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณสำนึกกันเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ครับน้องเตยน้องแตงสำหรับการแก้ไขดัดแปลงเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงโคมไฟหรี่แสงแสบตาหรือการดัดแปลงไฟหน้าให้เป็นแสงสีอื่นรวมทั้งดัดแปลงอุปกรณ์ส่วนควบหรือเพิ่มเติมส่วนหนึ่งส่วนใดเข้าไปจนทำให้แสงมีความสว่างจ้ามากจนเกินไปนั้นกรมการขนส่งทางบกได้ดำเนินมาตรการตรวจเข้มและจับจริงกรณีฝ่าฝืนเพราะการแก้ไขดัดแปลงหลอดไฟและโคมไฟให้เป็นสีอื่นนอกจากสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนตามที่กำหนดไว้อย่างเช่นเป็นสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองเข้มหรือสีเขียวเมื่อนำไปใช้งานบนท้องถนนจะส่องเข้าตาผู้ขับขี่รายอื่นทำให้สายตาพร่ามัวจนอาจเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวมีความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง ฐานใช้รถที่จดทะเบียนแล้วแต่ปรากฏในภายหลังว่ารถนั้นมีส่วนควบหรืออุปกรณ์สำหรับรถไม่ครบถ้วนถูกต้องตามที่กำหนดหรือเพิ่มสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้อื่นมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทครับ
ค่ะ ขอฝากท่านเจ้าของรถที่ทำการแก้ไขดัดแปลงสภาพรถให้ผิดไปจากที่จดทะเบียนไว้ ต้องแจ้งขออนุญาตเปลี่ยนแปลงรายการจากนายทะเบียน พร้อมกับนำรถเข้ารับการตรวจสภาพก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านกปท.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกจะนำเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะคะ มาร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวด ห้า กไก่ขอไข่ ห้า กไก่ขอควายได้ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พวกเราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ Happiness for All ความสุขทั่วไทยส่งความปลอดภัยให้ทุกคน กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ